แบตโซเดียมมาแล้วปีนี้ ค่ายรถจีนใช้จริงแล้ว BYD ทุ่ม ห้าหมื่น ล้าน ตั้งโรงงานผลิตแบตด้วยตัวเอง โอ้โห ต้องบอกว่าแบตโซเดียมนะ หลายๆคนก็รอคอยนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ด้วยกระแสการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของรถยนต์ไฟฟ้าทำให้เกิดโอกาสธุรกิจและอาชีพใหม่ๆ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาสิ่งเหล่านี้นะครับ วันนี้เรามีคอร์สสร้างอาชีพในยุคของรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นคอร์สติดตั้งเครื่องชาร์จ คอร์สซ่อมแซมทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รวมกระทั่งคอร์สที่เกี่ยวกับพลังงานอย่างการติดตั้งโซลาร์เซลล์ หากสนใจนะครับสามารถ add ไลน์แอดตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยพบกับผมเวลอีกเช่นเคยนะครับที่ข่าวรอบโลก EV Daily EV นะครับอัปเดตข่าวสารเทคโนโลยียานยนต์และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว แน่นอนครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะเราจะเห็นว่าความต้องการรถยนต์ไฟฟ้านะครับเติบโตแบบก้าวกระโดดนะทั่วทั้งโลกแม้แต่ประเทศไทยเองนะครับก็คาดการณ์ว่าจะเติบโตไปแตะ หนึ่งแสนห้าหมื่น คันนะสำหรับยอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าปีนี้นะครับพอเราเห็นว่ายอดรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเติบโตนะครับสิ่งที่มันจะเป็นเงาตามตัวขึ้นมานะก็คือเรื่องของราคาแบตเตอรี่นี่เองนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนกังวลนะครับปัจจุบันนะฮะแบตเตอรี่เราจะใช้เป็นตระกูลลิเธียมหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี หรือ แอล เอฟ พี นะไอรอนฟอสเฟตนะครับช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาราคาลิเธียมมีการผันผวนอย่างมากเลยนะครับซึ่งมันเป็นแร่ที่เป็น key สำคัญในการผลิตแบตเตอรี่และเป็นแร่ที่มีอยู่อย่างจำกัดนี่เองนะครับหลายคนจึงมองว่าเฮ้ยถ้าวันนี้แบตเตอรี่ลิเธียมราคาแพงนะครับน่าจะมีทางเลือกอย่างแบตเตอรี่ที่เป็นตระกูลเกลืออื่นๆนะครับอย่างแบตโซเดียมนี่เองนะครับหลายคนก็จับตาว่าแบตเตอรี่โซเดียมเนี่ยจะผลิตจริงเมื่อไหร่ใช้จริงเมื่อไหร่นะครับซึ่งปีนี้นะฮะต้องบอกว่ามีหลายค่ายในจีนนะที่เตรียมจะตั้งโรงงานพร้อมกับเอามาใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าจริงแล้วนะครับปีนี้เริ่มแล้วนะครับอย่างล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมานะครับทางค่ายยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งของจีนนะรถยนต์ไฟฟ้า BYD นะครับหรือ Build Your Dream นะครับได้มีการวางศิลาฤกษ์นะครับสำหรับโรงงานผลิตแบตเตอรี่โซเดียมไอออนแห่งแรกในเมืองซูโจวนะครับซึ่งอยู่กึ่งกลางระหว่างปักกิ่งกับเซี่ยงไฮ้นะอยู่ตรงกลางนะครับเป็นโครงการที่มีมูลค่าการลงทุนถึง หมื่น ล้านหยวนนะฮะซึ่งมีกำลังการผลิตอยู่ที่ สามสิบ กิกะวัตต์อาวนะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งหากใครจำได้นะครับทาง BYD นะมีการจับมือนะครับลงนามนะกับบริษัทในเครือนะครับคือที่เป็นบริษัทผลิตสามล้อยักษ์ใหญ่อย่างบริษัทหัวไห่กรุ๊ปนะครับเพื่อที่จะเอานะฮะผลิตแบตเตอรี่โซเดียมออกมาเอามาใช้นะครับกับรถที่เป็นรถสกูตเตอร์สามล้อขนาดเล็กนะฮะเพราะว่าแบตเตอรี่โซเดียมเนี่ยจะเหมาะกับพวกรถที่เป็นความเร็วต่ำพวกนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะต้องบอกว่าเราได้ยินข่าวว่าเอ้ย BYD เนี่ยอย่างเจ้าตัว Seagull นะที่เป็นรถอีโคคาร์ขนาดเล็กนะครับจะเป็นเอาเจ้าตัวแบตเตอรี่โซเดียมมาใช้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีการตรวจสอบแล้วว่ายังไม่ได้เอามาใช้นะครับยังเป็นแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี นะหรือลิเธียมไอรอนฟอสเฟตอยู่นะครับซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้แบตเตอรี่โซเดียมมันยังเก็บพลังงานได้ค่อนข้างน้อยนั่นหมายความว่าน้ำหนักหนึ่งกิโล นะครับมันวิ่งได้ค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับแบตเตอรี่ลิเธียมนะซึ่งวิ่งได้ไกลกว่านะครับเบากว่าวิ่งได้ไกลกว่านะครับจากนั้นแบตเตอรี่โซเดียมเนี่ยทาง BYD จึงมองว่าในเริ่มต้นเนี่ยจะเอามาใช้กับสกูตเตอร์ไฟฟ้าและสามล้อขนาดเล็กที่วิ่งใกล้ๆเท่านั้นก่อน มาอีกค่ายหนึ่งนะต้องบอกว่ามีการเอาแบตเตอรี่โซเดียมไอออนมาใช้ในรถไฟฟ้าจริงแล้ว แล้วก็พร้อมจะขายส่งมอบปลายเดือนมกราคมนี้นะครับกับแบรนด์ที่ชื่อว่ายี่เหวยนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ในเครือของ เจ เอ ซี Group นะครับได้รับการสนับสนุนนะมาจากทางเครือของ Volkswagen อีกทีนะครับซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยที่เขาตั้งโจทย์ว่าจะลดการพึ่งพาการใช้แร่เป็น rare earth นะอย่างแร่ลิเธียมนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกนะครับที่ใช้แบตเตอรี่โซเดียมไอออนนี่เองนะครับซึ่งเจ้าตัวรุ่นนี้นะจะเป็นเจ้าตัวยี่เหวยนะครับรุ่น อี สิบ เอ็กซ์ เป็นเวอร์ชันที่พร้อมจำหน่ายจริงนะผลิตจริงเรียบร้อยแล้วนะครับโดยใช้แบตเตอรี่โซเดียมไอออนจากบริษัทฮินะแบตเตอรี่นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตโซเดียมไอออนขึ้นมาอย่างเดียวเท่านั้นนะถ้าใครจำได้เป็นบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพขึ้นมาแล้ววันนี้นะทำออกมาเนี่ยก็คือแบตเตอรี่เนี่ยมีความจุพลังงานเนี่ยคือไม่น้อยหน้าเจ้าตัวลิเธียมไอรอนฟอสเฟตเลยนะครับตัวนี้นะฮะเรามาดูสเปคกันนิดนึงนะครับแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถรุ่นนี้นะครับเป็นการจัดเรียงแบบ cell two pack นะก็คือจะเป็นแบตเตอรี่ทรงกระบอกนะครับตั้งเรียงในลักษณะแบบของรังผึ้งเลยนะครับก็คือพอเอามาเป็นเซลล์แล้วก็ใส่เข้าตัวแบตเตอรี่แพ็คขนาดใหญ่นะครับซึ่งตัวเซลล์ที่ใช้นะจะเป็นเจ้าตัว Hina เอ็น เอ ซี อาร์ สามสองหนึ่งสี่ศูนย์นะครับซึ่งมีความจุพลังงานนะครับความหนาแน่นของพลังงานเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์อาวต่อกิโลกรัมนะครับถ้าเทียบกับลิเธียมไอรอนฟอสเฟตนะฮะความจุพลังงานจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์อาวต่อกิโลกรัมก็ถือว่าต่างกันอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับโดยตัวรถนะฮะมีความจุนะของแบตเตอรี่แพ็คอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลวัตต์อาวนะครับต่อหนึ่งการชาร์จนะวิ่งได้ไกลถึง สองร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรนะฮะตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี นี่เองนะครับส่วนความสามารถในการชาร์จ ดี ซี นะครับ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาที ซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นนะของแบตเตอรี่โซเดียมไอออนเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าไอ้เจ้าตัวแบตเตอรี่อันนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัทฮีนะแบตเตอรี่นะซึ่งตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับซึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยเร่งพัฒนาเจ้าตัวโซเดียมไอออนสู่ระดับเชิงพาณิชย์ให้ได้นะครับซึ่งรถรุ่นนี้นะครับเจ้าตัวยี่เว่ยเนี่ยก็คือใช้แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่แบบ cylindrical นะครับเอามาใช้นะฮะ นอกจากนี้นะผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่เบอร์หนึ่งของโลกนะไม่ยอมเสียหน้าแน่นอนนะกับบริษัท CATL นะครับซึ่งเขาก็เคยเผยว่าเจ้าตัวรถแบรนด์ iCar นะครับของทาง Chery Auto นะครับจะเป็นรถคันแรกนะที่ใช้แบตเตอรี่โซเดียมไอออนของทาง CATL นะครับซึ่งจริงนะต้องบอกว่า CATL เนี่ยมีแบตเตอรี่ที่หลากหลายอยู่บนมือนะเทคโนโลยีหลากหลายซึ่งเขาก็มองว่าเฮ้ยโซเดียมเนี่ยมันก็เป็นแบตเตอรี่ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยพอความต้องการรถยนต์ไฟฟ้ามันเติบโตมากขึ้นนะครับแร่ที่หายากและมีอยู่อย่างจำกัดอย่างแร่ลิเธียมเนี่ยจะขาดแคลนแน่นอนนะครับถึงในวันนี้จะเพียงพอก็เถอะนะครับดังนั้นนะเขาก็เลยเริ่มพัฒนาเจ้าตัวแบตเตอรี่โซเดียมนะเพราะว่าเกลือโซเดียมเนี่ยหาได้ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งเริ่มมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สอง องพันยี่สิบเอ็ด นะ ณ ตอนนั้นเนี่ยเขาพัฒนาได้เนี่ยเขาบอกว่าไม่น้อยหน้า แอล เอฟ พี นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์อาวต่อกิโลกรัมนะครับต้นทุนในการผลิตเนี่ยไอโซเดียมไอออนเนี่ยเขาบอกว่ามันถูกกว่าลิเธียมนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาพัฒนาได้ถึง สองร้อย วัตต์อาวต่อกิโลกรัมนะครับซึ่งความจุนี้เนี่ยเขากำลังจะต่อยอดมาเพื่อผลิตออกมาในจำนวนมากนะเพื่อให้ราคามันถูกลงและเข้าถึงได้ง่ายซึ่งตอนนี้นะฮะเจ้าตัวรถ iCar นะที่บอกว่าจะใช้แบตโซเดียมเนี่ยยังคงใช้แบตเตอรี่ แอล เอฟ พี อยู่นะครับซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับเพราะว่าตอนนี้นะแบตเตอรี่โซเดียมไอออนเนี่ยกำลังจะเริ่มเป็นที่นิยมนะแต่ยังติดเรื่องของข้อจำกัดในความจุพลังงานต่อน้ำหนักนะครับซึ่งเขาคิดว่าถ้าเอามาทำออกมาน่าจะขายในบาง segment นะอย่างพวกกลุ่มรถเล็กที่วิ่งไม่เร็วรถที่วิ่งในเมืองซึ่งตัวนี้นะฮะน่าจะตอบโจทย์นะก็ทำให้ราคาเข้าถึงได้ง่ายนะครับสำหรับพวก eco car นะครับแต่ถ้าเป็นรถที่ใช้ทั่วไปวิ่งต่างเมืองบ้าง แอล เอฟ พี น่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับราคาก็จะแพงขึ้นหรือถ้าเป็นรถ High Performance เลยเนี่ยก็จะเป็นพวกตระกูลลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี นะครับก็เอาเป็นว่านะฮะเรื่องของข้อจำกัดเหล่านี้เนี่ยทาง CATL นะก็ยังจับตาแล้วก็พัฒนาอยู่นะแค่เหลือว่าจะเอามาใช้จริงได้เมื่อไหร่เท่านั้นเอง ก็สรุปนะครับสำหรับแบตเตอรี่โซเดียมไอออนนะปี สองพันยี่สิบสี่ นี้มาแน่นอนนะผลิตเป็นรถจริงออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่เนี่ยปีนี้ก็มองว่าโซเดียมไอออนจะต้องคลอดออกมาเชิงพาณิชย์ได้แล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าแบตเตอรี่โซเดียมไอออนมีข้อดีเยอะแยะมากมายนะที่ลิเธียมไม่มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคานะครับราคาเนี่ยถูกกว่าลิเธียมนะประมาณหนึ่งในสามนะฮะอย่างเจ้าตัวโซเดียมอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อกิโลวัตต์อาวนะครับถ้าเป็นลิเธียมจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญต่อกิโลวัตต์อาวก็จะเห็นว่าโอ้โหลิเธียมเนี่ยแพงกว่านะครับอย่างที่สองนะเรื่องของคุณสมบัตินะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชาร์จเนี่ยรองรับการชาร์จได้ประจุไฟเยอะๆทนต่ออากาศหนาวได้ดีนะครับแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะแต่ก็ยังเจอเรื่องของข้อจำกัดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจุพลังงานต่อน้ำหนักนะครับแล้วก็เรื่องของแรงดันไฟที่ต่ำนะซึ่งพวกนี้นะอาจจะค่อยๆถูกปลดล็อกนะเรื่องของเทคโนโลยีนะครับแล้วก็การผลิตจริงนะว่าค่ายไหนจะทำได้ก่อนนะครับยังไงปีนี้มาจับตาและติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับกับเจ้าตัวแบตเตอรี่โซเดียมไอออนนะครับโอ้โหหลายคนบอกว่าไม่ต้องไปพูดถึงเอาไปใช้ในรถหรอกเอามาใช้เก็บพลังงานตามบ้านอย่างพวกโซล่าแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วนะครับคิดเห็นยังไงแสดงในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจนะจะมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ